โมฆแมนแอบแฝงเข้าหมู่สงฆ์ พุทธองค์ฆ่าทิ้งไม่สั่งสอน แม้นสงฆ์ใดพ้นฝั่งหลุดจำจอง ย่อมชี้ช่องบัณฑิตไม่ผิดธรรม
หัวข้อเรื่องของโมฆแมนหรือว่าโมฆะบุรุษซึ่งกระผมจะนำมากล่าวพูดตามแนวทางของการสร้างวิปัสสนาญาณ สามารถจะแปลความได้ว่าโมฆะบุรุษหมายถึงบุรุษผู้ว่างเปล่าและไร้ประโยชน์ อันนี้มีมาปรากฏว่าโมฆะบุรุษแอบแฝงเข้ามาในหมู่สงฆ์ แล้วองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงฆ่าทิ้งตามแนวทางของอริยวินัยนั่นก็คือไม่ทรงบอกกล่าวหรือว่าไม่ทรงสั่งสอนใดๆ เพราะฉะนั้นการสร้างความเข้าใจปรากฏเกิดขึ้นกับพุทธพจน์ที่มีมาปรากฏ ว่าดูกระโมคคัลลานะน่าอัศจรรย์ อันนี้เกิดขึ้นภายหลังที่โมฆะบุรุษเข้ามาแอบแฝงในหมู่สงฆ์ แล้วท่านพระโมคคัลลานะต้องฉุดกระชากลากถูออกจากที่ประชุมสงฆ์ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคจึงทรงนำมาแสดงให้ทราบว่าดูกระโมคคัลลานะน่าอัศจรรย์ดูกระโมคคัลลานะไม่เคยมีมาแล้ว โมฆะบุรุษนี้อยู่จนกระทั่งต้องจับแขนฉุดออกไป พระพุทธองค์จึงได้ทรงแสดงให้ทราบต่อไปอีกว่าดูกระภิกษุทั้งหลายบัดนี้ตั้งแต่นี้ไปเราจักไม่กระทำอุโบสถ เราจักไม่แสดงปาติโมกข์ ในเมื่อข้อความนี้มีมาปรากฏก็ผมขออนุญาตนำมากราบเรียนให้ทุกท่านทราบว่าทางออกจะเป็นเช่นไร พระพุทธองค์ทรงประทานไว้ให้ว่า ตั้งแต่นี้ไปเมื่อมีโมฆะบุรุษมาแอบแฝงอยู่ในหมู่คณะสงฆ์เธอทั้งหลายนั่นแลพึงกระทำอุโบสถเธอทั้งหลายนั่นแลพึงแสดงปาติโมกข์ ข้อความแตกต่างที่มีมาปรากฏว่าพระพุทธองค์ไม่ทรงกระทำ แต่ไฉนพระพุทธองค์ท่านทรงประทานแนวทางไว้ให้พระอริยสงฆ์เมื่อในอดีต กระผมขออนุญาตนำมากราบเรียนให้ทุกท่านทราบ พระพุทธองค์ทรงกล่าวว่าดูกระภิกษุทั้งหลายการที่ตถาคตจะพึงกระทำอุโบสถหรือว่าแสดงปาติโมกข์นั้น ในเมื่อบริษัทไม่บริสุทธิ์นั้นมิใช่ฐานะมิใช่โอกาส กระผมขออนุญาตนำมากราบเรียนให้ทุกท่านทราบเกี่ยวกับพยัญชนะของอัฏฐานะซึ่งว่ากันโดยพยัญชนะแล้วหมายถึงว่ามิใช่ฐานะหรือหมายถึงว่ามิใช่โอกาส กระผมขออนุญาตให้ความสำคัญว่าการรู้แจ้งในพยัญชนะจากพุทธพจน์ในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ปกติแล้วจะแปลกันว่าไม่ใช่ฐานะ แต่เมื่อกระผมเพิ่มพยัญชนะของคำว่าอธิมาแบบนี้ ความหมายโดยพยัญชนะของฐานะที่นี่คือเรื่องของถาธาตุสามารถจะทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่าถาติ หรือสามารถจะทำเป็นคำนามได้ว่าฐานะแปลว่ายืนหรือแปลว่าตั้งหรือแปลว่าทำเลที่ตั้ง ตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษก็คือ location หรือตรงกับคำว่า to stand หรือคำว่า to set แล้วพยัญชนะของอัตที่นี่หมายถึงอัตธาตุสามารถทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่าอัตติแปลเป็นไทยได้ว่าไปหรือว่าถึงหรือว่าเป็นไปภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า to reach ส่วนคำว่าอธิในที่นี้คืออัจฉธาตุทำเป็นคำกริยาอาขยาตก็คืออัจฉายติทำเป็นคำนามก็คืออัจฉายเนแปลเป็นไทยได้ว่า หมายถึงสวดหมายถึงกล่าวหมายถึงสาธยายภาษาอังกฤษใช้คำว่า to recite หรือว่า to speak เพราะฉะนั้นความหมายรวมของอธิฐานะในที่นี้จึงหมายถึงที่ตั้งของการไปถึงซึ่งคำพูดกล่าว ความหมายของคำพูดกล่าวในที่นี้คือเรื่องของอธิ การไปถึงในที่นี้คือเรื่องของอัตธาตุ แล้วฐานะที่ตรงนี้หมายถึงเรื่องของที่ตั้ง เพราะฉะนั้นภาพรวมของโมฆะบุรุษถ้าจะต้องมีการพูดถึงเรื่องการไปถึง นี้จึงเป็นขั้นตอนของภาคการปฏิบัติซึ่งโมฆะบุรุษทั้งหลายมิอาจจะก้าวเข้ามาถึงได้ คงมีเฉพาะการแสวงหาที่ตั้งในพระสัทธรรมทั้งหลายจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคซึ่งกระผมเองต้องกราบเรียนให้ทุกท่านทราบ ว่าโดยส่วนตัวแล้วกระผมก็มีความละโมบโลภมากหรือว่าโลภะ อยากจะได้พระสัทธรรมมาศึกษาขั้นตอนของภาคการปฏิบัติ จนกว่าจะมีการมองเห็นโทษในขั้นตอนของภาคการปฏิบัติรวมทั้งขั้นตอนของภาคปฏิเวทะ ถ้าว่ากันโดยพยัญชนะของโมหะแล้วหมายถึงว่าเป็นรากศัพท์ที่มีมาจากภาษาสันสกฤต แต่โมฆะในที่นี้เป็นคำศัพท์ที่มีใช้ในคัมภีร์พระเวท แล้วกระผมขออนุญาตนำมาชี้ให้ทุกท่านมองเห็นว่าเรื่องราวของโมหะหรือว่าโมฆะนี้เป็นคำศัพท์ที่ตรงกันข้ามกับความหมายของสัจจะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาของการสร้างวิปัสสนาญาณซึ่งกระผมมองเห็นภาพว่าพยัญชนะของอธิฐานะจะต้องมีมาปรากฏสี่ขั้นตอนด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของปัญญาธิฐานสัจจาธิฐานจาคาธิฐานและก็อุปสมาธิฐาน ซึ่งมีพื้นฐานเกิดขึ้นมาจากปัญญารวมทั้งเรื่องของสัจจะความเป็นจริง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงกันข้ามกับโมหะหรือว่าโมฆะ แล้วก็จะต้องเกิดขึ้นกับเรื่องของจาคะรวมทั้งหัวข้อเรื่องของพระนิพพานซึ่งเป็นพระปริยัติธรรมจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงประทานแนวทางไว้ให้นำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อเข้าให้ถึงอธิษฐานทั้งสี่อย่าง จนกระทั่งสามารถก้าวข้ามมาถึงขั้นตอนของภาคปฏิเวทะ สามารถจะดับโมหะหรือว่าดับโมฆะได้ครบทั้งสี่ขั้นตอน ซึ่งกับผมมีมุมมองว่าจุดหมายปลายทางของการรู้แจ้งพระนิพพานจะต้องปรากฏเกิดขึ้นที่ภายในมรรคสัจจะหรือว่าหน้าที่ของภาเวตภกิจก็คือการพัฒนาอริยมรรคองค์แปดให้ก้าวขึ้นมาสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับพระพุทธศาสนา รวมทั้งหมดสี่สัจจะด้วยกัน สามารถจะแสดงให้เห็นภาพได้ว่าจะต้องสอดคล้องกันกับหัวข้อเรื่องของปัญญาธิฐานและทุกขสัจจะ แล้วก็เรื่องของสัจจะความเป็นจริงก็คือสิ่งที่จะต้องประหารหรือว่าสละละวาง ให้ความเป็นจริงนี้ปรากฏเกิดขึ้นร่วมกันกับโมหะและโมฆะ เป็นที่หมายของเรื่องจาคะนั่นก็คือเรื่องของการสละละทิ้งปล่อยวางหัวข้อเรื่องของโลภะโทสะและก็โมหะ ไม่ให้มีปรากฏอีกต่อไป นี้จึงหมายถึงหัวข้อเรื่องของพระนิพพานจุดหมายปลายทางของพระสัทธรรมที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงประทานมาเพื่อบัณฑิตอันหมายถึงบุรุษผู้มีธุลีในดวงตาน้อยไม่เหมือนกับโมฆะบุรุษผู้มุ่งแสวงหาประโยชน์หรือว่าอามิตรในพระสัทธรรมคำสอน นี้จึงเป็นมุมมองโดยส่วนตัวของกระผมที่นำมากราบเรียนให้ทุกท่านทราบ ว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระสัทธรรมให้ทราบถึงแนวทางของโมฆะบุรุษที่ท่านพระโมคคัลลานะจะต้องฉุดกระชากรากถู ไม่ให้มีโอกาสได้เข้าร่วมในการกระทำอุโบสถหรือว่าแสดงปาติโมกข์แก่พระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายตามความหมายของบุรุษผู้ว่างเปล่าไร้ประโยชน์ เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่จะต้องมาปรากฏกับการสร้างวิปัสสนาญาณที่ทุกท่านสามารถจะพิสูจน์ได้ด้วยการสร้างความเข้าใจให้ปรากฏเกิดขึ้นที่ภายในตัวของทุกท่านเองขอรับ
โมฆแมนแอบแฝงเข้าหมู่สงฆ์ พุทธองค์ ฆ่าทิ้งไม่สั่งสอน แม้นสงฆ์ใดพ้นฝั่งหลุดจำจอง ย่อมชี้ช่องบัณฑิตไม่ผิดธรรม